ที่ เราจะออกมาประท้วงหรือแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ย
อืม ครับ
นะมันอยู่กับที่ตลอดแต่ภาคประชาชน ก้าวหน้าค่ะมีความรู้สึกว่าภาคประชาชนก้าวหน้าการต่อสู้เรื่องดินแดน
ครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นชัยชนะของภาคประชาชนนะคะที่ ชวนให้กรรมาธิการทหารลงไปดูหรืออะไรต่ออะไรใช่ไหมคะเพราะว่าสมัยของอาจารย์เนี่ย
ครับ ครับ
วุฒิสภาใช่ไหม
วุฒิสภา นะ
อ๋อนี่ว่าสสจะดีใจ
แต่ยังไงเนี่ยมันก็ยากเย็นนะคะแต่ว่าเขาก็สามารถทำได้จนมีความรู้สึกเลยค่ะว่าการเคลื่อนของประชาชนตอนนี้นะก้าวหน้ากว่าทางภาครัฐ
ครับ
แล้วก็ จะบอกองค์กรหรือสถาบันใดๆก็แล้วแต่นะคะแต่ทำอย่างไรปัญหาทำอย่างไรที่
ครับ
ส่วนเหล่านั้นจะมีความเข้าใจภาคประชาชนนะคะเพราะว่าถ้าเข้าใจภาคประชาชนใช่ไหมคะ
ครับ
ได้เห็นว่า มันมีจริงนะไอ้ภาคประชาชนเนี่ยนะมันมีสิทธินะมันมีส่วนเนี้ยที่เป็นภาคประชาชนนะมันก็จะมีการเมืองของภาค
ครับ
ประชาชนที่ดีขึ้นนะคะ
เนี่ย และต่ออาจารย์
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นขออนุญาตนิดเดียวคำว่าภาคประชาชนที่อาจารย์หม่อมพูดมาเนี่ยก็คือชาวบ้านประชาชนทั่วไปเขาเรียกภาคประชาชน
ครับ ครับคนธรรมดา
ส่วนนักธุรกิจที่อยู่ในมิติเศรษฐกิจการทำมาหากินที่เป็นสมาชิกหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเขาเรียกภาคเอกชน
ค่ะ
รวมทั้งภาคการเงินธนาคารเนี่ยนะและอีกอันหนึ่งก็คือพวกที่อยู่ในโรงศาลอยู่ในรัฐบาลอยู่ในกรมกรองอยู่ในรัฐวิสาหกิจเขาเรียกภาครัฐ
ค่ะ
ฉะนั้นในการปกครองประเทศไทยในวันนี้จะมีอยู่3คำภาคประชาชนภาคเอกชนภาครัฐ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ภาครัฐเนี่ยเราอย่าไปเข้าใจว่ารัฐนี่คือแปลว่ารัฐบาลไม่ใช่นะรัฐนี่คือประเทศคือราชอาณาจักร ภายใต้รัฐนี่ก็แยกออกมาเป็นโรงศาลอำนาจตุลาการ สภาผู้แทนหรือรัฐสภาในการออกกฎหมายแล้วก็รัฐบาลคือผู้ใช้อำนาจในการบริหาร ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาสร้างให้ตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่เป็นของรัฐบาล
ใช่
ทหารกองทัพแห่งชาติเป็นกองทัพของรัฐเขาจึงเรียกว่ากองทัพแห่งชาติถ้าวันนี้ยึดแต่รัฐบาลมันก็ควรจะตั้งเป็นกองทัพของรัฐบาล
ค่ะ
ก็จะชัดเจนขึ้นนะ
แต่วันนี้นะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือทางภาคที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาชน ยกตัวอย่างเลยก็ได้ ลูกของคุณพจมานกับ ที่ได้กันกับเกิดมาจากระหว่างพจมานผสมไม่ใช่ กับคุณทักษิณ เขียนในเฟซบุ๊กเลยนะ เขาบอกว่ากลุ่มของเสไอ้พ่ายแพ้
อืม
เขาว่านะ
ค่ะ
เจ้าโอ๊ก
อืม
แต่เขาก็ลืมไปตำรวจที่มาทั้งหลายเนี่ยนะครับ การที่เอาความกักขะความอหังการกองทัพตำรวจเนี่ยนะครับซึ่งคิดการอยากจะปฏิวัติครั้งที่แล้วนี่ เขาเริ่มคิดผิด วันนี้เริ่มแล้วนะอาจารย์ เมื่อวานเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นเริ่มแล้วครับ
เหรอทำอะไร
เริ่มที่จะไปแอบทำร้ายตำรวจ
อืม
ในขณะที่กำลังกั้นจราจรตรวจด่าน เพราะฉะนั้นคอยดูเถอะจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ นับแต่ละวันจะไม่มีข่าวดีสำหรับตำรวจ เพราะก็แบ่งแล้วว่าตำรวจนี่มีหน้าที่พิทักษ์พวกทรราช
อืม อืม
พิทักษ์นักการเมืองเลวพิทักษ์รัฐบาลชั่ว เพราะฉะนั้นองค์กรตำรวจจะเป็นองค์กรที่ จากนี้ไปนี่จะเดินก้มหน้า นี่ผมดูอาการอย่างนั้น
นี่พูดด้วยความแค้นที่วันนั้นก็กดประชาชนก้มหน้าติดพื้นหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นเรามันก็ยอมแล้วแหละตอนนี้เรายอมแล้วว่ามันเหยียบเราจริงๆแต่วันนี้ตำรวจคิดผิดคิดใหม่แต่สายใช่แล้ว อาชีพนี้ต่อไปนะ นายกคนต่อไปนี่ ที่จะมาถึงนะอาจารย์ อาชีพตำรวจต้องผ่าตัด จะเป็นร้อยเอกนายพลไม่มีละ เป็นได้แค่ตำรวจประจำจังหวัด
ที่ท่านพูดมาก็คือเป็นความคิดของท่านในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของอธิปไตยถูกไหม
ครับ
ว่าท่านมีความคิดว่าต้องผ่าตัดวงการตำรวจ
ถูก
ส่วนพ่อแม่พี่น้องคนอื่นคิดยังไงก็สะท้อนกันมาได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเราเป็นเจ้าของอธิปไตยแต่ก่อนจะไปถึงตรงนู้นเนี่ยวันนี้ รวมพลังกันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเอาอำนาจออกจากมือโจรก่อน
ครับ
ถ้าคิดให้ตายแล้วอำนาจอยู่ในมือโจรมันก็เกิดไม่ได้
มันก็คิดได้มันก็ได้แค่คิด
เพราะวันนี้คือ ตำรวจเนี่ยเป็นผู้คุ้มครองอำนาจให้อยู่ในมือโจรต่อไป
ครับ
ฉะนั้นที่คุณเล่ามาก็ถึงว่าเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ไงเพราะว่าวันที่ 24 ที่มีการชุมนุมครั้งใหญ่ที่คาดว่าจะให้เกิดการเปลี่ยนมืออำนาจในการถือครองเนี่ย มันยังอยู่ในกลุ่มเดิม อันนี้ก็ถึงเป็นชัยชนะ
ใช่
แต่ในซีกของประชาชนที่ยึดถือความถูกต้องชอบธรรมก็บอกว่า ใคร ที่ทำผิดกติกา ทำผิดข้อตกลงทำผิดเจตนารมณ์กฎหมายคือผู้แพ้
ใช่
คนที่รักษาตรงนี้ได้เพราะต้องการจะสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยสร้างจากความเป็นจริงของหลักการที่ตกลงร่วมกันต้องเป็นฝ่ายชนะที่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ที่ว่าจะยึดถืออะไร
แต่มันแพ้อย่างไม่ชอบธรรมนะคะ <laughs> มันชนะอย่างไม่ชอบธรรมแพ้อย่างไม่ชอบธรรม
แต่เขายังไม่ถือนะ
อืม
แค่พักยก
อ่า
วันที่24
ฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าเอาละครับตอนนี้มาถึงว่าเนี่ยทุกอย่างที่เราเสนอวันนี้ในฐานะแนวร่วมที่ทำภารกิจครั้งนี้เนี่ยนะโดยวิธีการเนี่ย เป็นวิธีการที่เรากำหนดหมด ด้วยตัวเราเอง
ครับ
เราจะรวมพลังแสดงตัวตนเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารวมพลังแสดงตัวตนที่อยู่ที่บ้านหรืออยู่ในพื้นที่ ได้ยอดที่เรารับร่วมกันหรือยัง จาก 520,000 ทะยานขึ้นไป 480,000 ได้เมื่อไหร่จะได้แสดงตัวตนในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่เราจะนัดหมายกัน
ใช่ตอนนี้เรายังไม่บอก
ถูกไหมไอ้นี่คือวิธีการ
ครับ
ที่แนวร่วมเสนอ แต่ถ้าเป็นวิธีการอื่น บอกว่าถ้าฝ่ายโจรทำอะไรแล้วเราจะออกมาเนี่ยมันก็กลายเป็นให้โจรกำหนด
ใช่ ถูก
พอเรากำลังตื่นตัวจะออกมามากมันก็เลื่อน
ใช่
มันก็บอกว่ามันถอยออกแล้ว
เพราะฉะนั้นฝ่ายเราต้องเป็นฝ่ายกระทำไม่ใช่ถูกกระทำ
ตกไม่ระหว่าง ที่มันเลื่อนมันถอยออกเนี่ยระหว่างที่มันเลื่อนมันถอยออกเนี่ยใครครองอำนาจ
เราต้องเป็นฝ่ายรุก ก็เขาสิ
ใครโกง
โจร
ฉะนั้นเมื่อประชาชนเป็นฝ่ายเสียประโยชน์เราต้องเป็นฝ่ายกำหนดสิ
อืม
ไม่ใช่ให้ฝ่ายโจรกำหนด
ใช่
ฉะนั้นเราเลยเมื่อเราเห็นตรงนี้เราก็ขอมามิติของเรา ขอมิติของเราเราก็บอกว่าเอ้าแล้วนายรู้จะวางองค์กรยังไงเราไม่ต้องการสร้างเราเป็นองค์กรใหญ่เราขอเป็นองค์กรระดับหนึ่งที่จะคล่องตัว
ใช่ใช่
ค่ะ
ลุก
ในการ
ลุกลบเร็ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราศึกษาพบว่าเมื่อเราจะสู้ฝ่ายโจรที่ครองอำนาจรัฐมันมีขั้นตอนมีอะไรของมัน
อ่า
มันช้ากว่าเรา
ใช่
ฉะนั้นถ้าเราเป็นองค์กรใหญ่เกินไปมากเกินไปเราต้องอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ไปเดินย้อนรอยเอาความช้าไปสู้ความช้า
อ่าเราจะเสียเปรียบเขา
เอานี่พูดได้หรือเปล่าเนี่ย
พูดได้
เหรอ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้เข้าใจถึงปรัชญานะฮะ
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นก็ขอบอกว่าเราก็พยายามที่จะทำบรรยากาศทางงานของเราให้เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดแต่ยอมรับว่าในสถานการณ์พื้นที่ในการพลิกผัน บางทีการใช้บรรยากาศประชาธิปไตยอาจจะทำไม่ได้
ถูก
แต่เจตนารมณ์เนี่ยเราขอบอกว่าเราจะทำทุกอย่างแต่ว่าเน้นเรื่องบรรยากาศประชาธิปไตยเพื่อเข้าสู่เป้าหมายเป้าหมายคืออะไรล่ะพูดง่ายๆเป้าหมายก็คือหยุด การเมืองสามัญ
ถูก
ถูกไหมเป้าหมายหยุดการเมืองสามัญเพื่อตั้งหลักประเทศไทย อันจริงในเรื่องตั้งหลักประเทศไทยเนี่ย เรารับภารกิจตกทอดมาจากเครือข่ายประชาชนไทยไทยรักชาตินะ
ใช่
ตอนที่ คุณวีระคุณราตรีและอีกคนหนึ่งถูกจับ
ครับ
เราก็เข้าพื้นที่อะไร
ค่ะ
ไปไม่ได้
ไปล่อเธอจะเข้าพื้นที่ซึ่งเป็นของเราเองก็ไม่ได้ต้องเป็นตัวแทนอาจารย์หม่อมไปผมไม่ได้ไปเพราะว่าเขาให้จำนวนจำกัด
เข้าไม่ได้ ครับ อืม
เราก็เทจำนวนประชาชนออกเอาสื่อมวลชนไปว่าจะสักขีพยานทำหน้าที่ต่อได้
ครับ
ค่ะ
ในการเป็นกระบอกเสียงเพื่อความถูกต้องถูกไหม
ค่ะ
ครับ
วันนั้นพอเราเข้าได้สำเร็จเราก็ยึดถือข้อตกลงเราก็สลายภารกิจกลับกรุงเทพมาประตูสี่
ค่ะ
ผมเสียงไม่มีแล้ว คุณการุณไงเป็นคนประกาศอภิวัตประเทศไทย
อ่า
อ่าน
ค่ะ
จำได้ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
คุณการุณเนี่ยประกาศอภิวัตประเทศไทย
เพื่อประเทศไทย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องมารวมพลังกันเพื่อว่าประเทศไทยก็คือตั้งหลักประเทศไทยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อภิวัตแปลว่าใหญ่วัดคือความเจริญสร้างความเจริญครั้งใหญ่อภิวัตประเทศไทยให้ประเทศไทยเจริญครั้งใหญ่คุณการุณใช่ไหม
ประกาศที่หน้าค่ายตชดหรือเปล่า
นะจำไม่ได้เหรอคุณการุณ
ใช่ค่ะ
อ่า
ผมกำลังจะอ่านอยู่คุณโอ๊ยเสียงท่านไม่ไหวผมสงสารท่านผมอ่านให้ดีกว่าเลย
ค่ะ อืม
จำได้ไหมแต่เราต้องยอมว่าจุดประกายครั้งนั้น
ค่ะ
ไม่ค่อยติด
ไม่ค่อยติด
อืม
ผ่านมาวันนี้2 ปีถึงมีการพูดว่าเราจะต้องตั้งหลักประเทศไทยใหม่ ฉะนั้น
แต่ตอนนี้ติดแล้ว
ในความคิดของเครือข่ายที่ตกทอดมาถึงแนวร่วมเนี่ย จากการที่เรายึดถือความจริงยึดถือแก่นสารสาระ จะบอกว่าเราทำงานล่าช้าไม่เข้าเป้าก็ใช่ เราก็เริ่มเข้าไปในองค์ประกอบว่าทำไมมันบรรลุเป้าหมายที
อืม
ฉะนั้นล่าสุดเข้ากับบรรยากาศล่าสุดเลยเราก็ต้องขอยอดประชาชนที่จะรวมพลังกันมากขึ้น
จะว่าไม่เข้าเป้าก็ไม่ได้นะอาจารย์ มันก็เป็นครั้งแรกนะ
เป้าก็คือบรรลุเป้าหมายสูงสุดนะ
อืม
อ๋อถ้างั้นก็ถูก แต่ดูมันขยายมันขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนะ ใครมีที่ไหนประชาชนเสียค่าเครื่องบินเองบินไปถึงศาลโลกนะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
และต่อมาพี่น้องก็เดินกระบวนไอ้พวกเราสามคนก็ เจอหน้าที่แล้วก็เดินกระบวนทุกครั้ง
อ่า
ค่ะ
แต่ตอนเสอ้ายประกาศวันที่24นี่
ครับ
เอาครั้งแรก28ก่อน28ก็เต็มสนามม้า24เนี่ยนะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่ ขนส่งจังหวัดก็เป็นเครื่องมือ
ค่ะ
ขนส่งจังหวัดครูว่ารถคันไหนออกนอกเส้นทางจะถอนใบอนุญาต
อืม ค่ะ
สัมปทาน
ใช่ค่ะ
จากท่านไม่พอสั่งผู้ว่า
อืม
ผู้ว่าสั่งนายอำเภอสั่งกำนันสั่งผู้ใหญ่บ้าน เกิดมาก็ไม่เคยเห็นปลัดอาวุโสไปหาผู้ใหญ่บ้าน
อืม
โอ
ไม่ใช่ศาลโลกจะมาสิ15
้
ธันวาคมก็มาแล้ว
เอ่อเหรอ
มาล่วงหน้าแล้ว15 ธันวาคมศาลตัวแทนศาลโลกมา
เหรอ
แต่มันไปหน้าบัลลังก์กันเมษานะคะ
ครับแต่จะไปเข้าบัลลังก์เมษา
ก็สะท้อนให้เห็นว่า วันใดที่เราสำคัญผิด ในความจริงของบ้านเมือง เราสำคัญผิดไปว่า ผู้ที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคนเป็นคนดีที่ห่วงใยประชาชนและองค์พระประมุข เราสำคัญผิดไปว่าไอ้พรรคการเมืองที่จดทะเบียนอยู่ที่กกต.ดูแลอยู่มันเป็นพรรคที่ดำเนินการทางการเมืองเป็นไปตามกฎหมายเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญมันเข้ามาด้วยความชอบธรรมไม่ได้โกงการเลือกตั้งอะไร แต่สุดท้าย สิ่งที่เราสำคัญผิดหมดเป็นอีกเรื่องหมดเลย แล้ววันที่เราอยากให้บ้านเมืองจบ ตามเจตนารมณ์ของการปกครองเพื่อความสุขเรียบร้อยก็ไม่เป็นสักทีหนึ่งไม่เกิดสักทีหนึ่งเพราะข้าราชการบางคนนักการเมืองอะไรที่ใช้อำนาจแทนเราทั้งในสภาทั้งในรัฐบาล รวมทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ก็เกรงใจคนเหล่านี้
ครับ
บางทีเกรงใจไม่พอยังสัมภาษณ์ตอกย้ำตลอดว่าต้องฟังคำสั่งก็คือฟังคำสั่งพวกโจรตลอด
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือบทเรียนสำคัญที่เราต้องสรุปว่าโอ้เรื่องมันล่าช้าเพราะสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แล้วเราควรจะต้อง อย่ามองคนตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเราที่สอนสั่งว่าอย่ามองคนในแง่ร้ายต้องมองคนในแง่ดี
เดิน
อืม
เราก็มองโจรในแง่ดีเกินจริง
<laughs> ใช่ใช่
จริงไหมล่ะ แล้วเราก็เชื่อคำหวานๆมากเกินลืมด้วยว่าตัวจริงมันเป็นอะไร
ใช่
ทั้งหญิงและชายเลยนะ
อืม
ที่มันพูดมาดีๆนะ
ครับ
เมื่อเช้าเนี่ยท่านก็เจ็บปวดเนี่ยผมเห็นท่านประธานคณะประชาสัมพันธ์ ซัดก่อนเรื่องสสในสภา ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเราไปถ่ายรูปจูจีกันนะ
ทำเป็นรูปหัวใจ เป็นรูปหัวใจ
ฉะนั้นน่ะคำพูดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสะท้อนว่าคนนั้นจะเป็นดังที่พูด
อืม
ก็เป็นบทเรียนสำคัญของประชาชน ฉะนั้นพี่น้องประชาชนวันนี้เราต้องถึงวัฒนธรรมมองคนตามความเป็นจริงได้หรือยัง
ค่ะ
ใช่
เราก็มีประเพณีอันดีงามนะ เมื่อคนตายไปแล้วห้ามพูดถึงเรื่องไม่ดี
คน
ตายไปแล้วพูดแต่เรื่องดีๆ
ถ้าคนตายไปแล้วใช่ไหม เออใช่ไปงานศพที่ไรก็มีประวัติอันดีงามอย่างโน้นอย่างนี้
ตกลงไอ้นักการเม
ไอ้ที่ขโมยื
องที่มันเลวเนี่ยมันแล้วมันตายไปต้องพูดมันดีหมดเลย
เออ ผมว่าประเพณีไม่ถูกต้องเลย
และนักการเมืองที่เป็นอยู่มันก็โฆษณาชวนเชื่อว่ามันดีหมดเลย
ใช่
ตกลงทั้งตายและอยู่ดีหมดเลยประชาชนไม่เคยได้ฟังเลยนักการเมืองชั่ว
ดีหมดเลย
จนมาพูดช่วงนี้ที่ช่อง13ช่องอื่นเลย ฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เรา ใครทำเรากันแน่หรือเราทำตัวเองด้วยหรือมันเป็นยังไงเนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องคิดร่วมกันว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีบางอันเนี่ย
และล่าสุดท่าน
เราจะเอาไง
พอพูดตรงนี้นิดเดียวแวะสภาเนี่ยท่านก็พูดถึงสภา
ค่ะ
อาจารย์ ฝ่ายค้านอภิปรายฝ่ายรัฐบาล ถ้าคุณจะประเพณีทั่วๆไปนะ ถ้าคุณจะเป็นจะตายนี่ภาษาสมัครนะ จะรักกันมากยังไงก็แล้วแต่เถอะนะ โดยมารยาทก็แค่งดออกเสียง อันนี้ลูกนายชัยที่ชอบนะครับพรรคนายชัยนั่นหรือว่าโจกอะไร กับลูกเสียนไอ้ลูกอะไรเสียหนูไอ้ลูก
อนุทิน
นายอนุทิน ไอ้ลูกแป้
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไอ้ชิโนไทยน่ะ
พ่อ
เทคะแนนให้ยิ่งลักษณ์ ในขณะที่ เอกอัครราชทูตจีน ท่านบอกว่าไม่มีหรอก ไอ้จีทูจีระหว่างซื้อข้าวไทยกับจีน
ค่ะ
ท่านบอกว่าไม่มี ถ้าแค่นี้ถ้าเป็นที่อื่นนะครับไอ้ตัวที่เป็นนายกตัวเป็นรัฐมนตรีมันต้องไปกระโดดหน้าผาตายแล้วถ้าเกิดอยู่เกาหลีนะ
ก็นี่
อันนี้ยังไม่อาย
มันโกหกหมดค่ะ
แล้วบางคนบอกว่าแล้วทำไมไม่พึ่งกกตล่ะ วันก่อนนี่ ไปเปิดอบรมกกตที่วังน้ำเขียวโรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วบังเอิญโรงแรมแห่งนั้นมันเป็นโรงแรมที่ศาลสั่งให้รื้อ
อืม
ผู้ว่านายวินัยผู้ว่าโคราช
อืม
โชคดีท่านไม่ได้อยู่โคราชนะ อยู่บุรีรัมย์ผู้ว่าโคราชกล่าวเปิดงาน นักข่าวไปถามนายอำเภอนายอำเภอบอกว่า ยืนยันว่า